เราดึงเชือกตัวนี้มานะครับ แล้วเราก็นั่งชิวตรงนี้ได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coolcamp Channel นะครับ ช่องบันเทิงของคนกางเต็นท์เช่นเคยนะครับ ผมโอรัชดานะครับ มีเต็นท์ดีๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้ว วันนี้แหวกแนวหน่อยนะครับ เป็นเต็นท์ คลุมท้ายรถ PPV SUV นะครับ ซึ่งเราจะนอนอยู่บนรถของเราเองนะครับ โดยการปูที่นอน แล้วก็ นอนอยู่บนรถของเราก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการกางเต็นท์ซึ่งรถของเราเนี่ยเหมาะมากนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้มันก็จะเป็นรถที่แบบว่า กันฝนได้ดีนะครับกันฝนได้ดี
Wow.
เราก็นอนอยู่บนรถ ฟังเสียงฝนตก ชิลๆได้เลยสบายๆการกางก็ไม่ยากกางเร็วเก็บง่าย สะดวกสบาย ก่อนไปชมกันนะครับ ผมรบกวนเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วย และเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจเต็นท์แบบนี้สามารถกดสั่งซื้อได้ทาง Shopee Lazada หรือติดต่อไปที่ Coolcamp Outdoor นะครับลาดพร้าว 64 แยก 4 โดยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ ก็ไปกดสั่งซื้อกันได้ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปชมกันครับ ไปครับ ในชุดก็จะมีเชือกสมอบกมาให้ นี่เป็นสายดึงสายรั้งด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเชือกสมอบกนะครับ มีให้มา ไม่มากนะครับ เพราะว่าคงไม่จำเป็นต้องใช้สมอบกเยอะเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับเต็นท์ทั่วไปนะครับ หลักๆก็จะเป็นตัวนี้ครับที่ใช้งาน เราก็นำมา เปิดออกแบบนี้ ดึงได้แล้วเสร็จแล้วเราก็ขึ้นคลุมเลยครับ ดึงไปถึงที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าก็ได้นะครับถ้ารถเพื่อนๆไม่มีแหลกหลังคานะครับ แล้วเราก็มาเกี่ยวที่ปัดน้ำฝนด้านหน้า หรือก็เปิด ท้ายก่อนเลยเปิดเทอร์เลสก่อนเลย ง่ายๆนะครับ แล้วนำสายยืดตัวนี้นะครับมาคล้องเข้ากับล้อเราก็ได้นะครับ ก็ เอามาเกี่ยวด้านล่างนะฮะ เมื่อคุมได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็มาประกอบเสานะครับเสาให้มา2ต้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาเสาที่เขาให้มานะครับมาประกอบเข้าด้วยกันได้2เสา2ต้นนะครับ เราวันนี้เดี๋ยวเราจะทำเทอร์เลส เสร็จแล้วนะครับ เต็นท์แบบคุมท้ายรถ PPV SUV คือใช้เวลาเร็วมาก คือ detail ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้งานง่ายเราแค่คุมตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็หาที่นอนนะครับ มาปูด้านในพับเบาะเสร็จแล้วเราก็นอนได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างในตรงนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ปูที่นอนนะก็เปิดเป็นมุ้งเราก็ไม่ต้องกลัวยุง นะครับเป็นมุ้ง เป็นมุ้งเดี๋ยวเราก็นอนเดี๋ยวผมปูที่นอนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้ดูกัน เมื่อเราทำ เต็นท์ท้ายรถอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องไป ลดกระจก หน้ารถเราแล้วเราใช้มุ้งตัวนี้ครอบนะครับเพื่อจะได้ให้อากาศไหลเวียนเข้ามาในตัวรถนะครับแล้วก็กันแมลงหรือยุงเข้ามาในตัวรถเราซึ่งเป็นที่นอนของเราในคืนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูชมกันนะครับว่า ครอบกระจกแบบไหนกัน เสร็จแล้วนะครับที่นอนเราคืนนี้ ก็จะเป็นมุ้งแบบนี้นะครับ ก็กันยุงกันแมลงได้ครับ อากาศไหลเวียนเข้าได้ ด้านนี้ด้านท้ายก็จะเป็นมุ้งแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการความเป็นส่วนตัว เราปิดตัวนี้ได้นะครับ โดยการลด terrace ลงมา คือปิด terrace ลงมานะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเขาจะมี option อีกตัวหนึ่งคือต่อชายผ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ แบบต่อแบบนี้เลย ก็คือใช้เหมือน ผ้าอีกผืนหนึ่งเข้ามาเป็น ตัวเสริมนะครับ เป็นไซส์ใหญ่สุด เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคืนนี้ ผมปูที่นอนออกมาแล้วมันจะ มีลักษณะแบบไหนนะครับ วันนี้ก็ลมแรงพอสมควรนะครับ หลักๆนะครับ ในการใช้เต็นท์ รุ่นนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับเขาจะดึงสายตัวนี้ออกมานะครับสำคัญเลย เราดึงไปถึงตัว ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าก็ได้ แบบนี้ นะครับ ก็จะมีอยู่2เส้น แล้วก็ ตรงนี้ที่เรา รัดไว้กับตัวล้อเรานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชายด้านล่างนะฮะ รัดไว้กับตัวสปอยเลอร์ วันนี้ผมติด rack ตัวของมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะครับ มันก็จะเลยจะยื่นๆออกมาแบบนี้ อันนี้ผมปูที่นอนผมเสร็จแล้วนะ ก็ง่ายๆนะครับ ผมลืมหยิบผ้าปูที่นอนมา ก็นอนเลย แบบนี้ นะครับ แล้วก็เอามุ้งออก ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ถือว่าสะดวกสบายนะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีตอนเช้าว่าเมื่อคืนนอนแล้วจะเป็นยังไงตอนคืนเนาะ เจอกันตอนเช้าครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้เราก็นอนบนรถกันไป1คืนนะครับ มีฝนตกเล็กน้อย ถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับสำหรับ คนที่มีรถ PPV SUV นะครับ จัดเก็บก็ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้งานก็ง่ายมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับหน้าฝนนะครับ ที่เราไม่ต้องการที่จะนอนแบบเปียกกับพื้นที่เฉอะแฉะนะครับ เราก็มานอนบนรถ เป็นการ Camping อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปว่าผมจะนำเต็นท์รุ่นไหนมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ